สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม 9yin กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานอยู่กับ patch เม้งกาประกาศสิทธิ์ป้ายอัคคีนะคะ และแน่นอนว่าจะยังอยู่กับระบบที่หลายๆ คนให้ความสนใจนะคะ นั่นก็คือการอัปเกรดและ activate skill เก่าให้ดียิ่งขึ้นนะคะ น่ะสวมใส่กระบี่เดียวอย่างนี้ทั้งคู่อย่างนี้นะคะ นั่นก็คือกระบี่ยุทธมังกรเทพนะคะ ก็คือเป็นกระบี่เดียวของเราเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของ skill กันหน่อยดีกว่า นี่ กระบี่ยุทธมังกรเทพนะคะหนึ่งเซตจะมีทั้งหมดเจ็ด skill นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกระบี่เดียวที่สีสัน เอาจริงๆทีมงานไม่คุ้นตากับมันเท่าไหร่โอเคค่ะ ไอเทมอัปเกรด skill หาได้จากไหนนะคะ เช่นเคยนะคะ คือการร่วมกิจกรรมเวทีบันไดสวรรค์นะคะ นี่ มันได้ตั้งแต่ถุงแรกเลยดูดิ รางวัลคว้าชัยเวทีประลองบันไดสวรรค์นะคะ โอ้โห เรียกได้ว่า อยู่ทุกถุง <laughs> ถามว่าอยู่ทุกถุงแบบนี้ rate การได้เป็นยังไงนะคะ ไม่ใช่ นี่นะคะก็คือยังมีการเปิดได้ ก็คือได้จากเวทีบันไดสวรรค์นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill แบบเดิมๆกันก่อนดีกว่าเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นการโจมตีธรรมดาของกระบี่ ก็เรียกได้ว่ามีความชงเชงชงเชงตามภาษากระบี่อะเนาะ อันนี้ skill นี้ดูดได้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้กว้างมากจริงๆนะลองกะกะ นะดูดเข้ามานะคะ ก็ <laughs> เบเบ คือเอาจริงๆมันก็ตามแบบฉบับกระบี่อะเนาะชงเชงชงเชงคือถ้าจะให้ไปเทียบกับไม้หมาอะไรมันก็เรียกได้ว่าเทียบไม่ติดเนาะเพราะว่าอย่างไม้หมามันก็เป็นฉบับเก่าด้วยแล้วมันก็เป็นกระบองด้วย คือทีมงานจริงๆทีมงานเป็นสายอวย skill กระบอง แต่ว่า โอเค กระบี่ยุทธมังกรเทพนะคะจะมี activate ได้นะคะสาม skill นะคะเดี๋ยวทีมงานจะเปิดให้ดูก่อนเนาะ กระบี่เดียว ก็จะเป็น skill หยินกำเนิดนะคะ ยับยั้งหมื่นวิญญาณและ skill ทะยานฟ้าถลาดินนะคะเรียกได้ว่า skill set นี้นะคะ ulti ไม่ได้อัปเกรดนะคะก็ยังคงเป็น ulti อันเดิมแต่ว่าจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าเราอัพครบสาม skill เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขการอัพ skill กันก่อนเนาะ เราจะเห็นว่าการอัพ skill คือไม่ยุ่งยากเลย เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเรามี skill ครบทั้งเซตแล้วนะคะ อย่างที่ทีมงานเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะคะว่าเงื่อนไขสำคัญที่สุดของการจะอัปเกรด skill ได้นะคะ เราจะต้องมีเซต skill ครบทุก skill นั่นก็คืออันนี้ แล้วก็ ทีมงานก็ยังไม่ได้อัพนะคะ ทุกวิชาเป็นขั้นหนึ่ง แต่ว่าเราสามารถเรียนได้เลย ซึ่งมันแตกต่างกับ ไม้หมาใช่ไหมที่ว่ามันต้องอัพขั้นหกก่อนถึงจะทำการเรียนได้อะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ หยินกำเนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเอฟเฟกต์นะคะ แรกเริ่มเดิมที buff เนี้ยมันเป็น buff นะคะ ถ้าเกิดว่าเรา buff ไปปุ๊บ มันจะสะท้อน damage กลับมา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อันนี้ทีมงานยังไม่ได้ activate skill นะคะ หน้าตา skill ก็จะยังคงเดิมเนาะอืม ก็คือถ้าเกิดว่าเรามี buff นี้อยู่ ถ้าเกิดว่าถูกโจมตีขึ้นมา มันจะสะท้อนความเสียหายกลับไปยังผู้โจมตีด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีนึง เดี๋ยวทีมงานจะให้ตัวหญิง buff ตัวชายตีนะคะ เห็นไหมคะว่ามันสะท้อนกลับไปแรงมาก เรียกได้ว่าสะท้อนกันโหดจริงๆ และที่นี้ พอเราได้ทำการ activate skill ขึ้นมานะคะ นอกจากว่ามันก็ยังจะสะท้อนโหดเหมือนเดิมนะคะ มันยังเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาด้วย ทีมงานปวดหัวกับการหา skill มากเลยลายตาไปหมดเลย เดี๋ยว โอเค จะเพิ่มเอฟเฟกต์ผนึกกระบวนท่าขึ้นมานะคะ เดี๋ยว activate ก่อน เดี๋ยวรบกวนผู้เล่นสังเกตดูตรงนี้ เดี๋ยวทีมงานจะพยายามเอาเมาส์ชี้ให้ทันนะคะ โอเค เห็นไหมคะว่ามันมี buff ผนึกกระบวนท่าขึ้นมา เป็นดาบแดงๆเมื่อตะกี้นี้ เดี๋ยวทีมงานจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวขอให้ delay skill เสร็จก่อนเนาะ นี่เห็นไหม คือมันมีการผนึกกระบวนท่าขึ้นมานะคะ จากแรกเริ่มเดิมทีที่ว่ามันจะไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวทีมงานจะลองให้ตัวผู้ชาย buff และตัวทีมงานตีดูนะคะ เห็นไหมคะ เดิมทีเดิมทีคือมันแค่สะท้อน damage อย่างเดียว แต่ว่าพอทำการอัปเกรด skill ปุ๊บ มันสะท้อนด้วย แล้วมันก็ผนึกกระบวนท่าของผู้ที่มาโจมตีเราด้วย เรียกได้ว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอะซื้อเวลาในการใช้ skill ของฝ่ายตรงข้ามเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ต่อไปกันนะคะ นั่นก็คือ ทะยานฟ้าถลาดินนะคะ ทะยานฟ้าถลาดิน นี่ Effect Skill นะคะ ถ้าศัตรู เมื่อกี้ทีมงานทำให้ดูแล้วใช่ไหมว่ามันดูดศัตรูเข้ามา เดี๋ยวเราลองอีกทีนะ เห็นไหมคะว่ามันจะดูดศัตรูเข้ามาหาเราอย่างเดียว แล้วก็มี buff ขีดข่วน ซึ่งอันนี้เป็นผลเอฟเฟกต์ของ skill อยู่แล้วแหละ แต่ทีนี้ปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเรา activate skill นี้ จะเพิ่มผนึกกระบวนท่าด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ดูตรง buff ตัวผู้ชายนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมี buff เพิ่มขึ้นมาคือผนึกกระบวนท่า ถ้าเกิดว่าเป็นปกติดูดไปปุ๊บก็เราก็ยังจะใส่ skill อีกฝั่งนึงได้ใช่ไหมคะ ก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะโดนโจมตีจากการดูดเข้ามา แต่พอเราทำการอัปเกรด skill แล้วเราดูดเขาเข้ามาเขาก็ยังโจมตีไม่ได้นะคะ นั่นก็คือจะเปิดโอกาสให้เรากระทำเขาอยู่ฝ่ายเดียว เดี๋ยวทีมงานจะลองให้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวดูดนะคะ หลบหลีก <laughs> ไอ เอาใหม่ เอาผิดตัว เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมคะว่าเราก็ยังสามารถดิ้นได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอัปเกรดแล้วปุ๊บ ต่อให้เราดึงเขาเข้ามาเขาจะยังตีเราไม่ได้ ก็ประมาณสองวิจริงๆสองวิสำหรับเกมนี้คือเยอะนะ เพราะว่ามัน บางคนเป๋ไปเลยอะใช่ไหม โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นผลของ skill ทะยานฟ้าถลาดินอัปเกรดแล้วนะคะ ว่านอกจากดูดเขาเข้ามาแล้วก็ยังผนึกกระบวนท่าเขาด้วย เนาะ เรียกได้ว่า ป่วนพอสมควรนะคะ โอเคค่ะ skill สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ ยับยั้งหมื่นวิญญาณนะคะ เรามาดูกันดีกว่า นี่ skill นี้ ยับยั้งหมื่นวิญญาณนะคะ เดิมทีนะคะ skill นี้พอเราปัดป้องเขาเสร็จปุ๊บ มันจะมีการติดมึนขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็คือ เดี๋ยวทีมงานทำให้ดูนะ ถ้าสมมุติเราสามารถตัดการ์ดเขาได้ ตัดการ์ดปับเขาให้ จะมี buff นี้ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือ เขาจะเลื่อนลดลงเรื่อยๆ และเมื่อ buff นี้หมดปุ๊บ เขาจะติดมึน ถ้าเกิดว่าตั้งการ์ดไว้ก็จะไม่ติดแต่เราจะพูดในกรณีว่าเขาติดมึนใช่ไหมคะ และถ้าเกิดว่าสมมติ เรามี buff นี้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้วิชาเซตนี้โจมตีมันจะมี damage ซ้อนขึ้นมา งงไหม เอาใหม่นะ เดี๋ยวทีมงานจะตัดการ์ดตัวละครชายนะคะ แล้วก็จะใช้ skill ขี่เมฆไล่สายฟ้า เดี๋ยวให้ผู้เล่นดู damage ของตัวละครชายนะคะ โอเค เดี๋ยวทีมงานตีเขาก่อน ตัดการ์ดนะคะ ปึ๊ก จะเห็นว่า damage ขึ้นที่ แปดร้อยสี่สิบห้า อย่างเดียวใช่ไหมคะ ไม่ต้องดูเรื่องมึนนะคะ เพราะว่ามึนนี้มันเป็นผลของ skill อยู่แล้ว เอาใหม่อีกทีนะคะ ตัดการ์ดปุ๊บ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จะมี damage ขึ้นอันเดียวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดู skill ที่ activate แล้วกันนะคะ ว่ามันจะส่งผลยังไงเนาะ โอเค ดูอีกครั้งนะคะ ตัดการ์ด ติดคีย์อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมี damage ซ้อนขึ้นมาจากตอนแรกที่ว่ามันจะขึ้นเป็น damage เดียวๆเลย แปดร้อย ใช่ไหมคะ แต่เมื่อกี้มันมี damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดร้อย ขึ้นมาใช่ไหม ซึ่งมัน ยี่สิบห้า ตรงไหม อันนี้ทีมงานไม่ไม่ชัวร์นะ แต่ว่า อันนี้คือผลของ skill ที่เรา activate แล้ว คือได้ผลจาก buff นี้ เดี๋ยวทีมงานจะชี้ buff ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มันคือผลของ buff นี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ในเซตกระบี่มังกรเทพปุ๊บ มันจะมี damage ซ้อนขึ้นมา นั่นคือเป็นทำให้เราโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะมี damage ซ้อนขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ get เนาะ <laughs> ทีมงานไม่อยากคุยเรื่องตัวเลขเลยอะจริงๆ สิ่งที่ทีมงานอ่อนแอที่สุดไม่ใช่เรื่องความจำนะคะ แต่เป็นเรื่องตัวเลข โอเคค่ะสสบีวะ กระบี่ยุทธมังกรเทพนะคะ ก็คือเรียกได้ว่า อะจริงๆมัน ไอ้ skill ทีมงานชอบไอ้ skill นี้มากเลยอะคือสะท้อนแรงมาก แรงมากจริงๆ แล้วพออัปเกรด skill ปุ๊บมันแบบ เพิ่มความปั่นป่วนเข้าไปด้วยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาทวนกันหน่อยนะคะ ถ้าหยินกำเนิดนะคะ หรือว่าหยินกำเนิดนะคะตอนแรกเริ่มเดิมทีคือมันเป็น buff ที่ทำให้สะท้อนการโจมตีกลับไปนะคะ แต่พอเรา activate skill แล้วนะคะ ยังเพิ่มผลผนึกกระบวนท่าด้วย หากเราถูกศัตรูโจมตีนะคะ แล้วก็ทะยานฟ้าถลาดินนะคะ แรกเริ่มเดิมที skill นี้จะดูดเข้ามาใช่ไหมคะ ดูดอย่างเดียว แต่ว่าหาก activate แล้วนะคะ จะเพิ่มผนึกกระบวนท่า สอง วินาทีนะคะ ก็คือดูดด้วยผนึกด้วยนะคะ แล้วก็ skill ยับยั้งหมื่นวิญญาณนะคะ หากเราทำการตัดการคู่ต่อคู่ต่อสู้ใช่ไหมคะ และทำการใช้ skill อื่นๆของเซต จะมีผล damage ซ้อนขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเนาะ นี่คือ damage ที่ซ้อนขึ้นมานะคะ ก็ผลก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับกระบี่ยุทธมังกรเทพ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบความสวยงามกันดีกว่าเนาะสำหรับ สอง skill นี้เนาะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็น อันนี้เป็นกระบี่ปกติทีมงานกดผิด ทำไมมันไม่แทบไม่ต่างกันเลยวะ อ่ะจริงๆมัน activate กี่ skill เนี่ยเซตเนี้ย น่า มีความสวยงามมากขึ้นนะคะสำหรับ skill นี้ อืม อลังการ <laughs> สัมผัสได้ถึงความหมั่นเคี้ยว เดี๋ยวรอ skill cooldown แป๊บ น่ะ อันนี้ก็เป็น skill buff ที่ว่านะคะ เรียกได้ว่ามันก็เพิ่มแสงสีเข้ามาเนาะ อันนี้เป็น skill ulti นะคะ เรียกได้ว่าก็คือเพิ่มความเอ่อเอฟเฟกต์เข้ามานิดนึงสำหรับ skill set นี้นะคะ แต่ทีมงานว่า ด้วยการอัปเกรด skill แล้วอ่ะ มันก็เพิ่มเอฟเฟกต์ของ skill มากขึ้น คือจากที่ว่าเป็น damage เปล่าๆ มันก็เพิ่มความปั่นป่วนมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการรีวิว กระบี่ยุทธมังกรเทพนะคะสำหรับใครที่ใช้ skill นี้อยู่ทีมงานว่าถ้าอัปเกรดขึ้นมาก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่น่าใช้ skill หนึ่งเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันใช้ง่าย แทบไม่ต้องคิดเยอะเลยอะ คือถ้าเกิดว่าเทียบกับ skill อื่นที่ผ่านมานะคะ มันอันนั้นคือมันจะค่อนข้างจะเน้น combo หนักมาก แต่ว่าในส่วนของ skill นี้ทีมงานว่ามันไม่ต้องคิดเยอะ คือกดกดได้เลย <laughs> โอเคค่ะสำหรับผู้เล่นคนไหนที่อยากดูคลิปก่อนใครนะคะ สามารถไป subscribe channel YouTube Monster Caster ได้เลยนะคะ และการ subscribe นะคะ ยังเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ